อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมนัทนะครับ จากร้านสิริพงษ์พานิชครับ ก็พามาดูรถโฟล์คลิฟต์นะฮะ เป็นรถ Toyota รุ่น หก ขนาด สองจุดห้า ตันนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะฮะ เสาสูง สี่ เมตร เป็นงาเทฮะ ล้อคู่ ล้อคู่หน้าจะเป็นยางลมนะฮะ อันนี้พาดูรอบๆคันก่อนนะครับ ข้างหลังนี่มียางตันให้นะฮะ เรียบร้อยแล้ว ฮิ้งจะเป็นฮิ้งแท้นะครับ ก็คือองศาคว่ำงามันจะดีกว่านะครับหมายถึงว่าคว่ำได้ลึกหงายได้ลึกนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาดูข้างนอกรอบๆแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้สตาร์ทรถไว้อยู่นะฮะ เดี๋ยวลองดับก่อนปุ๊บ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะฮะ พอดีปลดเลย ปึ๊บ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หนึ่ง ดี แซด นะครับ ก็เครื่องเดิมๆแห้งๆนะฮะ ดูสีสันดูอะไรได้นะครับ ดูหัวน็อตได้เลยครับ อันนี้สตาร์ทมาสักแป๊บหนึ่งแล้วแหละ ให้ดูว่าร้อนไม่ร้อนนะฮะ ตัวนี้มีตำหนินะฮะ ตรงฝากระโปรงนะครับ มีรอยสนิมค่อนข้างเยอะประมาณนึงนะฮะ แต่ว่ายังไม่ผุมากนะฮะ แล้วก็จะมีตรงชายตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ให้ดูตรงๆนะ ที่เหลือก็ปกตินะครับ ข้างนงข้างนอกข้างในอาจจะมีเป็นรอยสนิมบ้างแต่ไม่ผุครับ ถังน้ำมันปกติ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปลองขับให้ดูนะฮะ อันนี้ใหม่นะครับ ตรง นะฮะ เดิมๆของมัน หมดเลยใช้ได้ปกติ โอ้ รถเป็นสภาพเดิมๆแห้งๆนะครับ อันนี้เป็นลองขับเบื้องต้นให้ดูนะ เกียร์หนึ่งนะฮะเมื่อกี้ อันนี้เกียร์สองแล้ว ไม่มีหลุดนะฮะ เบรกอยู่ดีนะฮะ ฟังจากเสียงยางก็พอรู้ครับ นี่นะฮะ รุ่นหกนี้จะได้เรื่องของความคล่องตัวนะฮะ คล้ายๆรุ่นเจ็ดแล้วก็ จะได้ความไว คล้ายๆรุ่นเจ็ดเหมือนกัน เพราะว่าตัวปั๊มจะมีการปรับขนาดมาแล้วประมาณหนึ่ง คือถ้าเทียบจากรุ่นห้ามันจะไวกว่าหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็ เวทด้านท้าย ถ้าเราใช้ในงานพื้นที่แคบจะ วงเลี้ยวได้ง่ายกว่า อันนี้คือการลองขับนะฮะ ก็ถ้าสนใจสามารถลองขับดูตัวจริงได้นะครับ ที่ร้านได้เลย อ่า ลองเทสให้ดูนะฮะ อ่า ถ้าสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม นัทนะครับ สวัสดีครับ